ถ้า original เป็นแบบนี้เลยเซนเซเต้นแบบนี้เลยเซนเซเต้นแบบนี้เลย
กี่อุ้งกับมุ้งตังเป้งกี่ต้องแป้งตาบาลุง
อย่าหาให้พี่เน่ ไป Roadshow Gingham
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อฉันขอรับฟังเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
กี่อึมกี่อ้ำกี่เป็น
กี่เป็นแล้ว
อะไรอะตาละเบ่งอะไรทุกคนจะด้วย
พี่เน่ร้องแปลกอะ
เออ ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ต้องกระแทก อกเออ แล้วก็ยกไหล่นิดนึง แล้วก็
ตึงตึงตึง
ไม่ตื้อแบบอะไร
ตึง
ดูตูอูตู
ตุงตุงตุงตืดตืดตืด
ตื
ดูดูดูตู
ไม่ต้องเป็นอันนี้ ดึง
ตึง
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 บิด
ตึง
แล้วให้จบมือซ้ายอยู่บน
ดู ดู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 
โอ้โห
อ่ะมือซ้ายอยู่บน
อย่า
อะไรเนี่ย
อย่าหาให้พี่เน่ ไป Roadshow Gingham
ช่วยด้วย
มาเราจะมาเข้าคอร์สสอนเต้น อย่างแรกนะคะใช้แบบนี้ ขาแล้วขานี้ ยกขาแต่ต้องเกร็งขานะเป็นยกกิ่งระวังตื่นเต้นตื่นเต้นสามรอบมือแบบนี้กิ่ง
ยิง
กามู
กามุง
เจเอ็ก
เจเอ็ก
อ่ะแล้วก็เป็นเหมือนแว็กใส่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ทำแบบนี้
แล้วตึง
เออแอดแล้วก็อันนี้ ใช่จริงๆถ้า original เป็นแบบนี้เลยเซนเซเต้นแบบนี้เลยเซนเซเต้นแบบนี้เลย
เหมือนกันเท่านั้น
ไม่จริงๆทุกคนจริงๆจริงๆถ้าแบบนี้
ฉันว่าฉันเต้นได้แหละฉันจะเป็นตัวโชว์ไปด้วยท่านี้ถ้าฉันได้ไป กี่อุ้งกับมุ้งตังเป้งกี่ต้องแป้งตาบาลุง ภาษาเทพเหรอ ปังกะลุงตังเป้ง ตาละลุง
โทษนะภาษาอะไรอะ
จริงมันคือท่าแบบเนี้ย มันจะเป็นไม่มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิด เป็นชก หน้า
เดี๋ยวตอนต่อท่านะเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูเลย
ชกหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดไปฝั่งเนี้ย ต้องแอนตูด อันนี้หู แล้วอันนี้ นี่
ใครมันทำไม่ได้จะรีมา
จริงๆมันคือ กิ้วกามูเอ๊ะใส่หน้าเธอเอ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 อ
กัน
แล้วต่อไปถ้าเป็นท่าจับกระโปรง สองทีตื้อตื้อตื้อ
ตื้อดึงตื้อดึง
ตื้อ
ตึง
ปัด
ตึง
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 ตื้อเอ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 อ
เอาแล้วทำไมมันคนละมือวะ
ไม่เป็นหักลงตึง
อ๋อ
แล้วก็หักลง แล้วก็หักลงแล้วก็รัวรัวรัว
อ่ะอู้
แล้วก็เจ็บ
เจ็บ
ขาบิดเข้าด้วยนะเจ็บ เจ็บขาออกเหลือ
เ
เกินแต่ก็ไม่แต่เจ็บเหลือเออใช่เจ็บเหลือเกินแต่ก็ขาไปด้วย นี่เจ็บเหลือเกินแต่ก็ใช่ค่ะ เจ็บเหลือเกินแต่ก็ย่อ ยังคง <laughs> มือไม่ไปมืออยู่นิ่งๆแต่แค่กระแทกแทกอก ยังคง
ยังคงดู
รัก เธอ
เรียนท่านี้มาก่อน
แล้วก็หัวใจ
โอ้ ที่มันแคบ
อันนี้ สี่รอบหัวใจของฉันตึกมัน ย่อย่อย่อ มันก็ เลย
ไม่ชอบท่านี้เลยอ่ะ
ดู เหมือน มันจะเป็นหมุนแบบนี้นะทำตามโอ้ ท่าเนี้ยโคตรยากเลย
เชิด
มันก็เลยดูเหมือน ตารางตึง
เชิด
กี่
กี่มึน
กี่อึ้ง
กี่อึน กี่อึน
กามู
กามุง
เฮ้ยไปถูกแล้ว เจ๊
คุณครูคะ เซเอ็น ใส่แล้วปอง
ไม่ใช่
ตาลปัง
เดี๋ยวตาฟังภาษาอะไรวะ ใจเอ้ย
อะไร
ไม่คือลวด ละอาไอไอ มือแบบนี้ หักข้อมือ โอ้ยหักออก
โอ้ยจะไปรู้ไหมก็มันก็หามือ
แบบนี้
เอ้าก็เมื่อกี้เธอให้ฉันทำอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้แล้วเธอฉันทำอย่างนี้
ฉันหักแบบนี้โอ้เมื่อกี้หักแบบนี้เลย
เมื่อกี้ฉันทำอย่างนี้เธอจับฉันทำอย่างนี้
ไม่ หักแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยลวดละอ่ะอ่ะเป็นกันอันนี้ด้วยเออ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 
ใครอึ เหนื่อยแล้วอ่ะช่วยด้วยไม่อยากเรียนแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามคือลวดลาอายของหัวใจตึงตึงตึง
คือลวดลาย
blue
Blue
white
Black white
white อย่า blue
Blue
ข้างหนึ่งมีชี้ข้างหนึ่งไม่มี
Blue
เอาไงนะ
แองต้องฟังกระบุม ฉันจำได้แต่เมโลดี้อ่ะ
รู้บอกว่ารู้อ๋อ สวยฉัน
อะไรฉัน
มันเป็น ตึกตึกแล้วกำ เป็นตึกตึกตึง ตึงตึงกำ เป็น ตึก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  ใช่แล้วก็ตึกตึก
ตื้อตื้อ
ตึก
ตื้อ
เห็นไหม
โอ้ยดู
ตึกตึกตึกใช่แล้วก็
งงมาก
รู้สึก ยก ฝั่งขวาขึ้นแบบนี้
นี่
ลงชี้ล่างกลาง บน แล้วขาข้างนึง
เตะตะกร้อ
ความ ตอนเนี้ยจังหวะต้องแม่น ความลังเล
ฉันยังร้องไม่เป็นเลยฉันจะแม่นจังหวะไงวะเนี่ย
ความลังเล ยังไงวะความลังเลของฉันมันคือ
ของฉัน
ไม่มันคือความ ลังเล ของฉัน มัน
คือ
คือเอาขาลงแต่เป็นตัวยังไม่ตรง อย่าตรง <laughs> อย่าตรงเป็นแบบเนี้ย แบบนี้ คือ
เอาเมื่อกี้คือบอกอยู่ตรงนี้
ไม่ก็แบบนี้เอาความลังเลของฉัน้มันคือ
โอ สรุปอย่างนี้หรือตรง
ความลังเลของฉัน
เออไปลังเลให้เสร็จก่อน
มันคือ อ๋อมันคือเอาใหม่เอาใหม่ ความลังเลของฉัน มันเป็น ความ ลังเล ของฉัน มัน อย่าเอาวางขาวางเฉยๆมันแล้วก็ตรงๆคือบนหน้าผาก กิ้งเอาหัวใจออก ตึ๊บส่วนเข้า ส่วนมือเข้า กี อีกะอามมูเจฟ I love you ใช่ผ่านนี้ แล้วก็เก็บแปะ
ไม่เก็บแล้วพอแล้ว
ดื้อ
ยังจำไม่ได้เลยกี่องศา อะไรไม่รู้อิงต้อง
เข้าใจอะว่ามันยากจะบอกว่าการตอบเพลงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราจะมาเต้นกันนะคะ1 2 3
ใส่แล้วเธอดูดีจั เสื้อเชิ้ตเสื้อแขนสั้นๆดูแมนแมนดูดีจัง เจ็บเหลือ
ค้างอะเน็ตกากพี่เน่
คงรักเธอ
เน็ตกากเน็ตกาก
ฉันมันก็
กลับมาละ ยังไม่ถึง
รักเธอ
โอ้โหเน็ตใช่ว่าเน็ตกันซีนอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.